หนุ่มนครพนมแสดงหนังสั้นรับบทชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล ในหนังเขาจะถูกกลุ่มฮามาสฆ่าตาย สุดท้ายถูกฆ่าตายจริง ทอม ผู้กำกับหนังชาวอิสราเอล ได้ทำหนังสั้นนำเสนอชีวิตแรงงานไทยตามแนวชายแดนของอิสราเอล โดยเขาได้ทาบทามให้ต้อมเศรษฐา หนุ่มนครพนมวัย สามสิบหก ปี มารับบทเป็นพระเอก แสดงเป็นแรงงานไทยในอิสราเอล ซึ่งในชีวิตจริงของต้อม เขาก็ได้ไปทำงานที่อิสราเอลมากว่า สี่ ปีแล้ว พร้อมกับพี่ชายฝาแฝดและน้องชาย หนังเรื่องนี้ถ่ายทำมากว่า สอง ปีแล้ว ทอมบอกว่าจะต้องเก็บรายละเอียดในการทำงานของแรงงานไทยทุกขั้นตอน รวมไปถึงนักแสดงจะต้องวิ่งหนีระเบิดที่ยิงมาจากฝั่งปาเลสไตน์ และในบทตอนท้ายของเรื่อง พระเอกจะต้องถูกกลุ่มฮามาสยิงตาย ทอมบอกเขาไม่คิดเลยว่าพล็อตเรื่องหนังสั้นของเขาจะกลายมาเป็นความจริง เพราะจากสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส ต้อมถูกกลุ่มฮามาสจับและนำตัวไปทำร้ายจนเสียชีวิต และทอมถึงกับต้องบินมาถ่ายทำฉากที่มีการฌาปนกิจศพถึงบ้านเกิดของพระเอกในเรื่อง เพื่อที่จะให้หนังสั้นของเขานั้นจบลงอย่างบริบูรณ์ และหลังจากนี้เขาจะนำไปตัดต่อก่อนที่จะนำออกฉาย ซึ่งเขาตั้งใจว่าจะส่งฉายไปทั่วโลก คนไทยคงจะมีโอกาสได้ดูฝีมือของต้อมเศรษฐาที่เขาได้ฝากผลงานเอาไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลง